โอ้โห นี่ โอ้ จุดชมวิว ไปต่อ เอามือจับก็จับก้อนหินนั่นเลย เรา แบกหินแบกทราย ขึ้นมาด้วย ก็เหมือนว่าเรามา สมทบมาช่วยกัน สร้างเจดีย์บนยอดเขานะครับ ตอนนี้เหลือแค่600เมตรนะครับเราขึ้นมาแล้ว300เมตร ก็พยายาม พิชิตไปถึงบนยอดเขาให้ได้เนาะเพื่อที่จะเอา กรวด ทราย ไปสมทบข้างบนครับ
เหมือนต้นงิ้วเลย ใช่ไหม
อย่าเผลอมือไปจับนะ
ต้นงิ้วป่ะ
อย่าเผลอมือไปจับ
ขากูสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กเหมือนหมาที่เห็นเจ้าของเห็นขนม
แต่พอเราผ่านจุด เริ่มต้นแรกๆมานี้ขึ้นมาแล้วมาถึงจุดนี้ประมาณ300เมตรมันอาการมันก็เริ่มจะ
เส้นมันยืด
เฉยๆละอาการความกลัวมันก็จะเริ่มเฉยๆตอนนี้คือมันมีแต่ความเหนื่อยเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ยังมีโอเคคือขนาดขึ้นเขาขนาดนี้ยังมีไอ้นี่เลยอ่ะเน็ตอ่ะ
ความเหนื่อย